นอกนั้นก็จะเป็นผู้นำนะครับท้องที่ผู้นำท้องถิ่น
โอ้นะตอนนี้โรงทานแตกนะทุกคน
ได้กล่าวนะครับ โดยเฉพาะประธานก็จะได้กล่าวกับพี่น้อง
อ่าตอนนี้มองไม่เห็นคุณแม่แล้วนะฮะ
พุทธศาสนิกชน
โรงทานของ
เจ้าของพื้นที่นะครับกล่าวต้อนรับ
ที่บ้านเรานะฮะ
และสุดท้ายก็คงจะเป็นท่าน กำนันก็คงจะได้กล่าวสรุปกิจกรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในส่วนของกิจกรรมถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ เสร็จพิธีพระสงฆ์ให้พรเสร็จพิธี
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูซุ้มอื่นบ้างนะเขามีอะไรแจกนะฮะทุกคน
พี่น้องเราพุทธศาสนิกชนร่วมรับประทานอาหาร นะครับนี่ก็คือขั้นตอนนะครับขั้นตอน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้อง
นี่ก็ไอติมนะฮะ
เราพุทธศาสนิกชนนะครับได้
ไปถวาย พระ
รับทราบโดยทั่วกัน ด้านบนศาลาการเปรียญนะครับยังยังว่างนะครับยังว่างในส่วนของ ที่นั่ง
ตรงนี้มีอะไรฮะขนม
นะครับในส่วนของที่นั่ง พี่น้องเราพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่จะขึ้นสู่ด้านบน การเปรียญนะครับก็ เรียนเชิญนะครับยังว่างอยู่ยังว่างอยู่ ก็โรงทานนะครับเป็นเป็นการ
ตรงนี้ก็มีน้ำนะฮะ
ท่าน ผู้ใหญ่
มีนมเย็นมีชามี
นะครับ ได้
เก๊กฮวยนะฮะ
ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเจ้าของโรงทานได้รับทราบว่า อาหารส่วนใหญ่ แล้วก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับรอท่านปลัดวิทยาผู้ป่าปลัดนะครับประจำตำบลบึงแปรง เมื่อท่านมาถึงการพักอิริยาบถนิดหนึ่ง
ตอนนี้มองไม่เห็นคุณแม่แล้วนะฮะ
นะครับ หรือประชาสัมพันธ์ไปยัง พี่น้องเราพุทธศาสนิกชนได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับนะครับเจ้าภาพอุปถัมภ์
เออก็มีคุณแม่นะก็มี น้า นะมีน้องสาวพี่เสือนะ
น้ำปานะแด่พระสงฆ์ที่จะสวดธรรมสนามหลวง วัฒนธรรมชั้นตรีประจำปี
บรรยากาศนะฮะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของตำบลบึงแปรงนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พี่น้องท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะ นะครับในช่วง ของ พระสงฆ์สามเณร สอบทางสนามหลวง ตำบลหนองบัวบ้านป่าตุงก็มาร่วมกิจกรรม
ที่เต็นท์
นะครับถวายพระทหารเพลกับ
พิธีนะฮะก็โอ้โหชาวบ้านก็แน่นนะฮะ
พี่น้องเราจากตำบลบุแกรง หมดแล้ว โรงทานแตกไวก็จะไว กิจกรรมด้านบนนะกิจกรรมด้านบนเรียนเชิญ นะครับเรียนเชิญขึ้นสู่ศาลากลาง
เราก็จะการถุงขยะนะฮะ
นะครับเพื่อที่จะได้
จะได้สะดวกนะครับผม
ประกอบพิธี ทางด้านพระพุทธศาสนานะครับเรียนเชิญ
อร่อยไหมคะ ตอนนี้ขนมหมดแล้วเหลือแต่น้ำลำไยนะฮะ หันหน้ามายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย หันหน้ามาหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มสวยๆโอเค ซุ้มนี้หมดเกลี้ยงแล้วภายในหนึ่งนาทีครึ่งนะฮะ
พวงมาลา หลวงดอกไม้ เอามาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา ทางพระพุทธ ขอบูชา ทางพระพุทธ และพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ จงเกิดมีแก่ข้าเธอ อิมินา สักกาเรนะ นักเรียนก็ถวาย กาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามัง ตังพุทธังอภิปูชยามัง อิ นา สักกะเรนะ อิมินา สกา เรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกะเร นะ อิ มินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
นะฮะจัดระเบียบใหม่แล้วนะทุกคนนะครับให้เข้าแถวนะฮะ
ติสา
นี่ก็สุมน้ำพริกนะฮะทุกคน โอ้โห เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เป็นน้ำพริกอะไรเนี่ย อ๋อมีหลายสูตร กระปุกเท่าไหร่ปกติ ปกติขายอยู่กระปุกละยี่สิบนะฮะน้ำพริกที่ บอกว่าขายดีมากของตำบลบุแกรงนะฮะมีขายทุกหมู่บ้านนะครับทุกคน แล้วก็มีขายออนไลน์นะฮะในกรุงเทพก็มีในระยองชลบุรีก็มีนะฮะ นะผลิตจากบ้านอาแวะนี่เองนะฮะทุกคน